สวัสดีครับ วันนี้ตีก็จะมาสอน ตั้งค่าเตือนแบตเตอรี่เหลือสักประมาณ 35 นะ ตอนนี้ผมยัง 37 ก็จะทำให้ดูคร่าวๆนะครับ ใครจะพาไปต่อยอดก็ได้นะครับ โอเคเข้าเรื่องกันดีกว่า ก็กดเข้ามาที่การทำงานอัตโนมัตินะครับ แล้วก็กดบวก แล้วก็สร้างการทำงานนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่าง กดเข้าระดับแบตเตอรี่นะครับผม โอเค ก็ผมต้องการตั้งค่าเป็น 35 นะครับ ก็กดไป โอเค แล้วก็เลือกนะครับผม การทำงาน ผมจะเขียนว่าอ่านนะครับ แล้วก็เลื่อนหาคำว่าอ่านออกเสียงข้อความ ก็ติ๊กเข้าไปที่ข้อความที่มันจางๆนี่ กดเข้าไป นะครับ แล้วก็เขียนนะครับ เขียนว่า แบตเตอรี่ เหลือ 35 แล้วนะ เจ้านาย โอเคครับ ก็เสร็จนะครับ อันนี้จะเป็น แสดงกดที่แสดงเพิ่มเติมนะครับ แล้วเราก็เลือก ความเร็วได้ ผม เอาให้ช้าลงมานิดหนึ่ง นะครับ ก็กด ลองเล่นดูกด Play นะ Play ล่างฝ่ามือนะครับ
แบตเตอรี่เหลือ 35 แล้วนะเจ้านาย
โอเค แล้วก็กดถัดไป ถามก่อนนี้กดออกนะครับ เสร็จสิ้น โอเค ต่อไปก็รอให้แบตเหลือ 35% นะครับ แบตถึง 35% เดี๋ยวผมจะมา ตัดคลิปให้ดูตอนถึงนะครับ น่าจะสัก 4-5 นาที 10 นาทีได้ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งไปเจอกันตอนที่ แบตเหลือ 35 Let's go
แบตเตอรี่เหลือ 35 แล้วนะเจ้านาย
โอเค แบตเหลือ 35 แล้วนะครับ โอ้ ทำไมไวจังอ่ะ เครื่องผมยังกินแบตเลยนะ <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ทำง่ายๆ ถ้าอยากจะทำจริงๆ ผมว่าให้เปลี่ยนเป็น ทำเป็น 50% ก็ดีเหมือนกันนะครับ เหมือนว่าเราเล่นอยู่ใช่ปะ แล้วมันขึ้นเตือนว่าแบตเหลือ 30 เอ้ย เหลือ 50% แล้ว แบบนี้เราก็พอจะรู้ แล้วเราก็ได้ไปชาร์จนะครับ เพื่อถนอมแบตนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยครับ ง่ายๆนะ ไว้ อันนี้ผมว่าดีกว่า เสียบสายชาร์จนะครับ ผมว่ามันดีกว่าเยอะเลย เพราะว่าเสียบสายชาร์จอะ เสียงดังตึ้งของเราก็ดีอยู่แล้วนะ ไม่ต้องไปใส่ให้มันเบลๆก็ได้ แต่ถ้าเตือนอะผมมองว่า โอเคอยู่นะสำหรับตัวนี้ถือว่ามีประโยชน์ค่อนข้างเยอะเลยครับ ก็ ฝากไปด้วยนะครับ ก็กดไลค์กด Subscribe ให้ตีด้วยนะ ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมกันจนจบนะครับผม มีอะไรก็สอบถามได้นะครับ ตีจะตอบทุกคอมเมนต์เลย ก็ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ